วิธีค้นหาโพสต์เก่าๆของเราใน Facebook นะครับ โดยไม่ต้องไปไล่หาทีละโพสต์ละโพสต์ มีวิธีลัดแบบนี้ครับ ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ มาที่ตัวกรองตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือกวันนะครับที่เราต้องการจะค้นหาโพสต์นะครับ เลือกพศครับ จากนั้นเลือกวันนะครับ กดตกลงครับ ไปที่โพสต์โดยใครนะครับ ต้องโพสต์โดยเรานะครับ ไปที่ความเป็นส่วนตัวนี่เราเปิดไว้ยังไงนะครับ ก็สาธารณะนะครับ เสร็จแล้วกดเรียบร้อยครับ รอสักครู่นะครับ ถ้ามันมีโพสต์ที่เราโพสต์ไว้นะครับ